มาลาทรงเครื่องสร้างสรรค์การแสดงโดยคุณกรเกตกฤษณโยธินก็มาจากการสังเกตและศึกษาพบว่าการแสดงรำเดี่ยวที่ปรากฏในการแสดงเรื่องไกรทองมีเพียงการแสดงรำประเภทฉุยฉายเท่านั้นนะครับแต่ยังไม่ปรากฏการแสดงประเภทแต่งองค์ทรงเครื่องผู้สร้างสรรค์จึงนำแนวคิดนำตัวละครนางวิมาลามาสร้างสรรค์เป็นการแสดงรำเดี่ยว โดยเป็นการสร้างสรรค์ผลงานในเชิงอนุรักษ์ครับซึ่งเป็นวิธีการแสดงการทรงเครื่องแบบนาฏศิลป์ไทย มีการเรียงลำดับการแต่งกายของตัวละครผู้สร้างสรรค์ศึกษาลักษณะนิสัยของนางวิมาลาอย่างละเอียดและลึกซึ้งพบว่านางวิมาลาเป็นนางอมนุษย์ที่เป็นสัตว์สามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้แต่ถึงกระนั้นนางก็ถือว่าเป็นตัวละครผู้หญิงที่มีความรักสวยรักงามเป็นอย่างมากครับเมื่อผู้สร้างสรรค์นำเอาข้อมูลต่างๆมาเรียบเรียงจึงเลือกที่จะสร้างสรรค์การแสดงชุดนี้แทรกไว้ในระหว่างตอนที่นางวิมาลาจะตามไกรทองออกมาจากถ้ำแก้วครับแต่ก็ยังคงอาลัยอาวรณ์ถึงความสุขสบายในถ้ำแก้วนะ
เมื่อ นวลนางเอ๋ยวิมาลา เอ๋ ย ชมสี จากสวรรค์ ทำ ทอง แก้วมณี ไปยังที่ เอ่ย พิจิตร ลูกลายกระแจะแป้งเอ่ยแต่งเครื่องหอม แพร พันย้อมเขียวขจี เอ่ยสีผู้สาง ผู้ขาวบิน ลายประดับ เอ่ยงามจับตา สบายปากลำค่า เอ่ยเขียวกลีบแดง สร้อยนวมกนกยก เอ่ยดอกเด่น มันเน่งเป็น ล้วนมณี เอ่ยที่เรืองแสง สังวานสายลอยเม็ดเกลือ เอ่ยเขียวเหลืองแดงทับสวงแต่ง ลงยา เอ่ยราชาวดี มังกรงาม ความ ประดับแก้ว ทอง นาง วับวับ ประดับแก้ว ทำมาลง ล้วนแล้วเออ เพชรเจ็ดสี สวมเกี่ยวทองไว้ผมยาว หุ่นเมาลี สวมเกี่ยวทองไว้ผมยาว หุ่นเมาลี เออ กรอบพับมีรัก ลอย จำปา สอดแหวนเพชร ลงอาคม บนหุ่นเกศ สอดแหวนเพชร ลงอาคม บนหุ่นเกศ ล้นฤทธิ์เดชกำกับ เออ สัพพทาง พิสดูดวงแก้วมณี ที่จำลา พิสดูดวงแก้วมณี ที่จำลา เออ คงอะไร ใครคลา จากทาง ทอง